ในหมู่บ้านเงียบๆแห่งหนึ่ง มีแมวชื่อว่าเจ้าเหมียวที่ใครๆก็รู้จัก เพราะนางชอบเดินอ้อนขอข้าวจากบ้านโน้นบ้านนี้อยู่ทุกวัน วันหนึ่ง เจ้าเหมียวเดินไปเจอเจ้าหมาขนยุ่งชื่อว่าบิ๊กกำลังคุ้ยถังขยะหาอะไรกินด้วยความหิว เจ้าเหมียวเห็นแล้วก็ใจอ่อนค่อยๆ เดินเข้าไปหาเขา แล้วทั้งคู่ก็ออกเดินหาของกินด้วยกัน และในที่สุดก็เจอจริงๆ เจ้าเหมียวรู้สึกอบอุ่นในใจ เอ๊ะ การแบ่งให้เพื่อนแบบนี้มันก็ดีเหมือนกันนะ ตั้งแต่วันนั้นเป็นต้นมา เจ้าเหมียวไม่ขอข้าวเพื่อกินคนเดียวอีกแล้ว มันแบ่งให้แมวตัวอื่นๆด้วย ใจที่เคยแค่อยากได้ กลายเป็นใจที่อยากให้ และนั่นแหละ คือความสุขแท้จริงของเจ้าเหมียวเลย ถ้าเพื่อนๆชอบฟังนิทาน อย่าลืมกดติดตามกันด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ